หยุดฟังคลิปนี้สามนาทีชีวิตเปลี่ยนก็ว่าได้โค้ชที่โค้ชจักรวาลค่ะพาชมคฤหาสน์มูลค่ากว่าพันล้านบาทนะคะได้พบกับท่านประธานด้วยนะคะสวัสดีค่ะและวันนี้ค่ะบริษัทก็ได้รับรางวัลมากมายนะคะโค้ชตี้ก็จะพาทุกคนค่ะไปชมนะคะคฤหาสน์หลังนี้นะคะอ่าห้องแรกค่ะเราไปพบกับห้องประชุมนะคะใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะคะสมาชิกทุกคนค่ะก็มาใช้บริการนะคะอ่านั่งประชุมเรียนรู้กันทุกวันที่นี่นะคะและก็มีสี่ชั้นนะคะเดี๋ยวโค้ชตี้ก็จะพาไปชมในชั้นที่สองนะคะซึ่งมีค่ะห้อง ฟิตเนสออกกำลังกายนะคะใครที่อยากออกกำลังกายก็อ่ามาออกกำลังกายได้นะคะท่านประธานก็มอบโอกาสดีให้พวกเราเนาะได้เข้ามาชมแล้วก็มีห้องนั่งเล่นนะคะในชั้นที่สองนะคะพาสมาชิกใหม่ค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะมานั่งเล่นนะคะไลฟ์สดทำคลิปเรียนรู้นะคะการสร้างธุรกิจเพื่อรับรายได้ หกถึงเจ็ด หลักที่นี่ได้เลยนะคะเราพาทุกคนค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะค่าโทรค่าเน็ตนะคะตอนนี้เรามีโปรดีๆนะคะจากเดิมนะคะโปร ที่ใช้อยู่แพงๆนะคะทุกคนสามารถใช้เพียงประหยัดเพียงเดือนละหนึ่งสองห้านะคะหรือปีละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะสามารถโทรไม่อั้นเน็ตไม่อั้นนะคะและเราก็ได้มีโอกาสค่ะพาทุกคนไปชมชั้นที่สามกันนะคะว้าวอดีตที่นี่ค่ะเป็นห้องพระตอนนี้เปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่นแล้วเช่นกันนะคะและโค้ชที่ค่ะจะพาทุกคนขึ้นลิฟต์ไปชมชั้นที่สี่กันนะคะว้าวว้าวขึ้นลิฟต์กันเลยค่ะทุกคนนะคะ อ่าตื่นเต้นตื่นเต้นพบกับชั้นที่สี่ค่ะเจอกันแล้วว้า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 ว อ่าเปิดประตูไม่ออกนะคะ บรรยากาศดีมากว้าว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  อ่าและที่นี่ค่ะทุกคนก็มาไลฟ์สดนะทำคลิปนะคะอ่าแบ่งปันสิ่งดีกับผู้คนได้นะคะอีกห้องหนึ่งนะคะห้องนี้เป็นห้องศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะเป็นห้องพระสวยหรูค่ะสมาชิก อ่าหลายท่านนะคะก็มานั่งปฏิบัติธรรมนะคะนั่งสมาธิในช่วงเทศกาลนะคะวันสำคัญนะคะ และท่านประธานก็ได้สร้างนะคะ อ่าโดมหลังนี้ค่ะ คฤหาสน์หลังนี้ให้พวกเราได้มีส่วนร่วมนะคะเป็น partner เป็นหุ้นส่วนค่ะอีกหลังหนึ่ง Millionaire Castle นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปชมกันนะคะตอนนี้ค่ะที่จะพาทุกคนลงไปชั้นข้างล่างนะคะยังไม่หมดค่ะห้องประชุมนะคะยังมีอีกห้องหนึ่งใหญ่มากๆเลยนะคะอ่าห้องประชุมห้องนี้ค่ะโค้ชตี้ก็เคยมานั่งเรียน TikTok กับครูมิ้น TikTok ที วี นะคะ เราก็ได้ส่งสิ่งดีกับเพื่อนๆนะคะ ทุกซอกทุกมุมของคฤหาสน์หลังนี้ค่ะทุกคนสามารถที่จะมาเยี่ยมชมนะคะยังมีห้องครัวที่ใหญ่มากๆเนาะสามารถมา นั่งรับประทานอาหารนะคะยังไม่หมดค่ะเรายังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะสมาชิกมาว่ายน้ำได้กติกาคือต้องใส่สองชิ้นเท่านั้นนะคะ two piece นะคะแล้วก็มีตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะคะที่ทุกคนสามารถอ่าเอานะคะตู้น้ำมันหยอดเหรียญไปตั้งไว้ที่บ้านนะคะที่ไหนก็ได้ค่ะที่สามารถเติมน้ำมันและได้เงินคืนนะคะเรามีโรงรถ รถยนต์ไฟฟ้านะคะโบมา ไอ ซี เอส ค่ะตอนนี้กำลังเปิดตัวนะคะมีสวนพักผ่อนนะคะและก็ยังมีโรงรถหรูนะคะเรานะคะก็จะพาทุกคนค่ะไปชมนะคะกับ Millionaire Castle นะคะเป็นโรงเรียนนะคะเป็นห้องเรียนนะคะที่จะให้สมาชิกทุกคนค่ะมาใช้บริการที่นี่นะคะมารับซิมนะคะอ่าแล้วก็มาพูดคุยนะคะเจอกันที่นี่นะทุกวันได้เลยนะคะและยังมีค่ะห้องประชุมใหญ่นะคะที่สามารถบรรจุคนมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตค่ะเขาเรียกว่าห้องประชุมใหญ่สำหรับว่าที่มหาเศรษฐีทุกท่านเลยนะคะโค้ชแนตตี้ก็ได้รับเกียรตินะคะได้ร่วมนะคะแบ่งปันประสบการณ์ที่นี่ด้วยนะคะสุดท้ายนะขอขอบคุณบริษัทนะคะ ที ทู อาร์ นะคะและก็